สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะ กลุ่มที่ 4 สาเหตุและปัจจัยที่ก่อให้เกิดการทุจริตค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะพาไปสัมภาษณ์เพื่อนๆนะคะว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ เกี่ยวกับสาเหตุที่ก่อให้เกิดการทุจริตค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็จะมาสัมภาษณ์คนต่อไปกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อปุ้มค่ะ
ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขออนุญาตถามค่ะว่า พี่ปุ้มเนี่ยคิดว่าสาเหตุที่ก่อให้เกิดการทุจริตในความคิดของพี่ปุ้มเนี่ยมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างคะ
ที่คิดว่าหลักๆเลยน่าจะเป็น ยศตำแหน่งต้องการที่อยากได้มากขึ้นแล้วก็เงินอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ตำแหน่งหน้าที่ความอยากได้อยากมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะความโลภค่ะของคนค่ะ
อ๋อความโลภโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในห้องเรียนค่ะวันนี้เราจะมาแอบสัมภาษณ์เพื่อนร่วม ห้องเรียนกันนะคะมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อพงศธรครับ
พงศธร ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ครับ
อยากจะถามว่า พงศธรชื่อเล่นว่าอะไรคะ
กับเพื่อนครับ
อ๋อกระเบื้องขออนุญาตถามว่าสารกระเบื้อง คิดว่าสาเหตุที่ก่อให้เกิดการทุจริตเนี่ยในรอบๆตัวเราอ่ะมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างคะ
สำหรับผมนะที่เกิดการทุจริตส่วนมากคือแบบเกิดจากความกิเลส
กิเลสเนาะ
แล้วก็ แบบคืออยากได้อยากดีเด่นอะไร
ได้
ก็เกิดหลายๆปัจจัยพวกเช่นการโกงข้อสอบหรือการโกงเงินหรือการทุจริตแบบเหมือนการเลือกตั้งการเมืองครับ
อ๋อ การทุจริตการลอกข้อสอบการเมืองอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะต่อไปนะคะเราจะทำตัวเรียบร้อยหน่อยเพราะว่าเราจะต้องไปสัมภาษณ์พระคุณเจ้านะคะ นมัสการค่ะ
เจริญพรครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ พระคุณเจ้าชื่ออะไรคะ
พระปัญญากิติปัญโย
ขออนุญาตแทนว่าหลวงพี่นะคะ ขออนุญาตสอบถามว่า หลวงพี่คิดว่าสาเหตุที่ก่อให้เกิดการทุจริตในชีวิตประจำวันเนี่ยมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างคะ
หนึ่งคือความโลภคนเราโลภอยากมีอยากได้ก็จะหลงมัวเมาเกิดการทำความผิดหรืออะไรการทำการทุจริตเพราะอยากได้ สองคือความอยาก มีหน้ามีตาในสังคมเช่นทหารตำรวจหรือนักการเมืองที่ทุจริตเพื่อที่จะให้ตัวเองได้ตำแหน่งขึ้นมา ประมาณนี้ครับ
ความรู้มากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เรามาสัมภาษณ์คนต่อไปกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนางสาวสุซูนะคะ เป็นนักศึกษาสื่อสารศาสตร์ การสอนภาษาไทยปี2ค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตสอบถามนะคะ สู้ๆคิดว่าสาเหตุที่ก่อให้เกิดการทุจริตในประเทศไทยเนี่ย มีสาเหตุมาจากอะไรบ้างคะ ยกตัวอย่างสัก2-3สาเหตุค่ะ
ค่ะ ถ้าเริ่มง่ายๆเลยก็คือทุกอย่างมันเริ่มจากตัวเราเองนะคะ ที่ตัวเราเองอยาก มีความอยาก ต่างๆนะคะ อยากได้อยากมีต่างๆนะคะ ถ้าให้พูดถึง สาเหตุจากภายนอกนะคะ ก็คือ ที่เราทำกันมาเป็นวัฒนธรรมหรือว่าความเคยชินนะคะ ก็คือการรับสินบนของเจ้าหน้าที่ พนักงานก็คือการรับเงินใต้โต๊ะหรือว่าการรับ กระเช้านั่นเองค่ะ
อืม รับเงินใต้โต๊ะหรือรับกระเช้านั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ จากการที่ได้ฟังเพื่อนๆนะคะ บอกแนวคิดเกี่ยวกับสาเหตุที่ก่อให้เกิดการทุจริตแล้วนะคะ ก็สรุปได้ว่าสาเหตุที่ก่อให้เกิดการทุจริตเนี่ยมีรอบตัวเราเลยค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในห้อง เช่น การลอกข้อสอบ การโกงข้อสอบนะคะก็เป็นการทุจริตค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าออกไปภายนอกอีกก็จะเป็นข้าราชการ ถ้ากว้างๆขึ้นอีกนะคะก็จะเป็นการเมืองการปกครองนะคะที่ทุจริตนะคะทำให้ประเทศชาติเนี่ยกำลังพัฒนาแล้วก็ยังไม่เจริญขึ้นสักทีค่ะ พวกเราก็กลุ่มที่ 4 ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ